สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวิถีไทย วาไรตี้เสรีทางความคิดอิสระทางการสื่อสารเพื่อการพัฒนาตนเองและสังคมวันนี้ลงจากวังน้ำเขียวนะคะ ระหว่างเส้นทางก็รู้สึกเหนื่อยล้ากับการประชุมแล้วก็เห็นร้านกาแฟน่ารักน่ารักอยู่ร้านหนึ่งริมทางถนนสายปักธงชัยกบินทร์บุรีนะคะเลยชวนกันแวะมาชิมกาแฟอยากจะรู้ว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนมีอะไรขายบ้างเดี๋ยวเราจะไปเดินหาเจ้าของก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ร้านฟรีพาร์คนะครับ
หกสิบเจ็ดสามศูนย์
อยู่บนถนน
สามศูนย์สี่โคราชกบินทร์ครับ
ค่ะขายอะไรบ้างคะ
ต้อง แจ้งน้องเขาอีกหรือว่าน้องเขาทำอีกเดี๋ยวจะได้รู้
ขายกาแฟ อาหาร
แจ้งให้เนาะตกลงเป็นหกสิบทับเจ็ดสามศูนย์ใช่ไหมคะโอเคขอโทษ
อ๋อ ค่ะก็เป็นบรรยากาศที่น่ารักน่ารักนะคะมีเบเกอรี่หลากหลาย
เออโอเคอ่ะหนูรอได้เลย
ท่านที่ผ่านเส้นทางสายนี้นะคะสนใจที่จะแวะเข้ามาจิบกาแฟร้อนๆนะคะก็แวะเข้ามาได้สถานที่จอดรถกว้างขวางและที่สำคัญก็มีสนามเด็กเล่นสำหรับลูกหลานของท่านที่มาด้วยนะคะนี่ก็คือรอบๆบริเวณซึ่งได้คุยกับทางร้านเห็นบอกว่ามีโครงการที่จะทำเป็นที่พักด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปพบกับเจ้าของสถานที่
สวัสดีค่ะ ชื่อแหม่มยุพินพิรักษานะคะ
ค่ะ
ก็มีความตั้งใจที่จะเปิดสถานที่แห่งนี้ให้คนที่ผ่านเส้นทางกบินทร์บุรีปักธงชัยนะคะ เส้น สามศูนย์สี่ เนี่ยได้มีที่พักผ่อนเนาะระหว่างที่ขับรถมาเหนื่อยๆล้าๆนะคะ เรามีสถานที่จอดรถรองรับนะคะ มีเอ่อให้เด็กๆได้มีที่เล่นนะคะ สามารถปั่นจักรยานเล่นแทมโพลีนนะคะ หรือว่าปั่นเอ่อเล่นชิงช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่ก็จิบกาแฟไปสบายๆห้องน้ำสะอาดนะคะ ยังไงมีโอกาสผ่านมาทางนี้เรียนเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะนี่ก็คือรายละเอียดของร้านรับรองได้เลยนะคะว่าห้องน้ำสะอาดจริงๆนะคะเมื่อกี้ได้เข้าไปสัมผัสแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ได้เวลาเดินทางต่อแล้วนะคะสวัสดีค่ะ